ยายเห็นหยังเนาะ
ตำสาด
แล้วเราบ่
แล้วล่ะแล้วซับนี่ล่ะยังอยู่อันนี้
ได้ไผซอยให้ได้หลานสาวซอยบ่ <laughs> นี่แหละมองมุมที่แม่ข่อยตำสาดพี่น้องอู้ลายงามแท้ตัวนี้ถ้าจะไปเบิ่งไกลๆพี่น้อง ลายสวยลายสวย เดี๋ยวใส่เบิ่งนะคะเด้อ
อีสานให้อีสิ้
อู นี่ค่ะ
ขาปวด
สาดหรือเสื่อเนาะค่ะเนาะเอ็ดจากผือ <laughs> นกแต่แต่บินคามดูๆอ่ะล่ะค่ะ <laughs> เฮ็ดจากผือผือหน้าเด้อค่ะ สิคล้ายๆกกบอกเพิ่นว่าแม่นบ่แม่
อืม
นี่ค่ะให้เบิ่งไกลๆ
กินนึง กินนึงกินหยังเนาะบัดนี้
นี่ค่ะ ลายสาด สิคนละลายกับมือวานเด้อค่ะเด้อ ค่ะนี่ก็สิ เป็นไส้อัน เอ็นบ่แม่ นี่แนวตำ <laughs>
พอแล้วปิดแล้ว
ตึงตึง นี่แหละค่ะ <laughs> แล้วค่ะพี่น้องเนาะ
พอแล้ว
คุณอาที่เพิ่นยอมไว้ นี่แหละเบิ้งคุณแม่คนสวยก่อน อันนี้สิตัดบ่แม่บัดนี้
ตัด
นี่พี่น้อง เสียตัด
ตัดพอแล้วส่ำนี้
ตัดแล้วก็มัดแม่นบ่
เออ เอาไปแล้วมันสิดีดขึ้น
คือตัดแล้วก็ต้องมัดพี่น้องเดี๋ยวเด้อให้เบิ่งใกล้ๆ
เฮ็ดสาดพับบ่ได้อั่นไผ่ ไผ่น้อยน้อยไว้เพราะมันบ่ดีดออก
โอ้มัดอันสองทางนึงบ่
พับไว้ซะก่อนตัวมันสิดีดออก
โอ้
ไปซะก่อนมันสิดีดออก
ไปสำรวจอะไรอ่ะเดี๋ยวแม่ก็ตี
<laughs>
นะคะ โอ้การ ทอเป็นทอกันตำเอ็ดจากมือล้วนๆนะแม่เนาะ handmade พี่น้อง อุ้ยหนาว มามามาไม่เล่นอย่างนี้ลูกสกปรกมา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  อุ้ย <laughs> อุ้ยมันน่ารักจังเลย อืมอยากไปเที่ยวเหรอคะอยากเล่นกับเพื่อน เปิดกระสินี่แหละค่ะตัดไว้บ่ให้มันเด้งวะติ ผูกไว้ก่อนที่เสียนเอาออก อันนี้จะไปเอ็ดสาดพับได้พี่น้อยมาเล่อันพี่น้องมาเล่น้อย
สาดพับ
จะไปเฮ็ดสาดพับ
บ่เอาอยากไปไงให้หลายแล้ว
แบบใหญ่ๆมีหลายแล้วค่ะตำคู่ปีพี่น้องเอ้ยไปเอามาคู่ปี แบบนี้แม่พ่อเล่อันน้อยๆแล้วก็เสียไปเอ็ดเป็นสาดพับเวลาไปฟังล่ำกับพับไปแบบง่ายๆสะดวกสบาย เก็บไว้ทั้งรถก็ง่ายค่ะพี่น้องแบบนี้ โอ้ยมันนี่เย็นมันบ่แม่นหนาวนะคะมันเย็น
ฝนตกช่วงนี้แล้วก็ว่า
ของเฮาตกตอนเช้านะแม่เนาะมื้อนี้หันตกตอนเช้าพี่น้อง ไม่เอาไม่ไปค่ะไม่ไปค่ะ นี่ละค่ะทักทายยามแลงเด้อพี่น้องเด้อได้หยังกินแลงเนาะค่ะ ทางนี้บ่ทันได้มีเลยค่ะสิปิ้งหมาบัดนี้แหละนี่ <laughs> หลับฝันดีเด้อค่ะเด้อโอ้คือใส่หลับไว้แท้บาดนี้